ต้องบอกก่อนว่าเลขนำโชคของแต่ละปีจริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ในปีหน้าเนี่ยเป็นปีมหามงคลนะครับเป็นปีมังกรธาตุไม้ นะครับที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าพลังงานที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับลองลงมาจากทอง นะครับ พลังงานตัวนี้ส่งเสริมให้กับปีนักษัตรในแต่ละปีมันมีตัวเลขที่เป็นอักขระที่เป็นมงคลหรือว่าตัวเลขที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับ สำหรับเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะเข้าสู่ปีมะโรงแล้วนะครับปีมะโรงนะครับเลขที่เป็นมงคลจะมีอยู่สองเลขนะครับก็คือเลขแปดและเลขเก้า บ้านไหนก็ตามนะครับที่บวกตัวเลขแล้วได้เลขแปดเลขเก้านะครับอันเนี้ย บอกเลยว่าปัญหาที่มีอยู่ทุกอย่างมันจะหายหมดนะครับหรือจะมีคนเข้ามา หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาและทำให้ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายไปนะครับหรือบางคนอยากจะเสี่ยงโชคนะครับอ่าบางคนอยากจะเสี่ยงโชคไปไหว้ไฉสิงเอี๊ยะนะครับแล้วก็ อ่าไปเสี่ยงลอตเตอรี่เอา นะครับเพราะว่าจะบอกว่าให้แต่ละคน ประสบความสำเร็จหรือได้โชคทุกคนโชคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าในองค์รวมนะครับสำหรับปีมะโรง ในช่วงปีหน้าในการที่จะกำลังย้ายเข้าสู่ปีหน้านะครับหรือว่าไอ้ช่วงปีใหม่ตรุษจีนอะไรต่างๆให้คุณไปเสี่ยงโชคกับเทพเจ้าไฉสิงเอีย และคุณจะได้โชคนะครับแล้วก็เลขที่มงคลที่สุดก็คือเลขแปดกับเลขเก้านะครับ ต่อมานะครับก็คือ ปีมะเสงนะครับปีมะเสง คนใกล้เคียงคนใกล้ชิดจะนำพาโชคมาให้ นะครับ บุตรบริวารนะครับจะนำพาโชคมาให้บางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่มีลูกไม่มีหลานทำไงฝัน ฝันว่าแบบเด็กมาให้ตัวเลขฝันว่าตัวเองได้อุ้มเด็กอันนี้ก็มีโอกาสได้โชคนะครับและก็พอฝันในลักษณะนี้นะครับหรือว่ามี ลูกหลานอยู่เต็มบ้านเลย ดูบ้านเลขที่ของตัวเอง นะครับอันเนี้ยไปเสี่ยงโชคได้อันนี้ก็จะทำให้มีโชคมีลาภเข้ามานะครับ สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียปีมะเมียต้องเดินทางไกลหน่อยนะครับปีมะเมียเดินทางไปในต่างที่ต่างแดนนะครับหรือต่างจังหวัดนะครับเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจริงๆมันมีทุกที่แต่สมมุติว่า คนเราเอ่อตัวคุณเองเนี่ยเกิดในทิศตะวันออกนะครับก็เช่นอาจจะภาคอีสานคุณจะต้องขึ้นไปนู่นเลยเออไม่ใช่ขึ้นเอ่อคุณจะต้องลงไปนู่นเลยนะครับไปทางทิศตะวันตก อ่าถึงจะได้โชค หรือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยปีนี้จะทำไงให้แบบมันมีโชคมีลาภเข้ามาวะไปติดต่อการค้าทางทิศตะวันตก อ่าก็จะมีโชคคือเขาเรียกว่าเป็นสลับทิศสมมุติว่าทิศตะวันตกก็ไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือก็ไปทางทิศใต้ทิศใต้ก็มาทิศเหนือให้เป็นสลับกันอย่างนี้แล้วก็ให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ไปบริจาคด้วยพอบริจาคคุณจะได้โชคที่เป็นมงคลเข้ามาโชคตัวนี้มาจากตรงไหนอาจจะมาจากรถที่คุณขับ นะครับอาจจะแบบเฮ้ยไปแล้วไปเช่ารถนะไปเช่ารถแล้ว อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะไปเจอ พระเกจิรูปหนึ่งโดยที่คุณไม่รู้จักคุณก็เอาเลขหรือป้ายทะเบียนรถเนี่ยเอาไปเสี่ยงโชคซะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณได้โชคได้ลาภเหมือนกันนะครับต่อมานะครับก็คือ
แล้วถ้าเกิดภาคกลางอะครับ
ภาคกลางเออภาคกลางผมก็ลืมนึกไป คนที่เกิดภาคกลางก็เหมือนกัน บ้านตัวเองหันไปทางทิศอะไร
อ่า
อ่าเหมือนกันนะครับภาคกลางเหมือนกันแต่บ้านตัวเองหันไปทางทิศอะไรทิศตะวันออกไปเลย นะไปทิศตะวันตกเลย
อ๋อ
ไปทิศตะวันตกของบ้านนะครับอ่าไม่ใช่ไปนู่นเลยไปทิศตะวันตกเลยไปภาคเอ่อภาคตะวันตกนู่นเลยไม่ใช่นะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนคนที่เกิดปีมะแม่ ปีมะแม่จริงๆไม่ต้องทำอะไรมากเลย ปีมะแม่เนี่ยทำบุญให้กับบรรพบุรุษตัวเอง ทำทำบุญให้กับบรรพบุรุษตัวเองแล้วก็จุดประทัด ง่ายไหมง่าย จุดประทัดแต่ต้องจุดยามรุ่งอรุณนะ อ่าไม่ใช่ว่าไปจุดกลางคืนแบบโอ้โหหมู่บ้านเต็มเลยแล้วก็แบบจุดอันนี้อาจจะโดนด่าได้นะฉะนั้นก็ให้จุดช่วงเช้าทำบุญให้กับบรรพบุรุษให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอา เอ่อเขาเรียกว่าเลขประทัดอ่าไปเสี่ยงโชคเอานะครับ เสร็จเรียบร้อยก็คนปีปีวอกนะครับคนปีวอกปีวอกปีนี้อ่าโทษทีครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถ้าจะให้มีโชค ให้ทำบุญกับบริวาร หรือพาบริวารไปทำบุญ แต่ทำบุญเนี่ยต้อง ข้ามน้ำข้ามเรือ นะครับหรือนั่งเรือไป นั่งเรือไปไปอยู่เป็นเกาะวัดนี้อยู่กลางเกาะอะไรพวกนี้ และจะมีโชคไม่ใช่แค่มีโชคอย่างเดียว อันเนี้ยจะมีชื่อเสียงด้วยแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโอกาสดีๆเข้ามามีเงินมีทองแบบฟุกๆเข้ามาโดยที่แบบตัวเองไม่รู้นะครับหรือบางคนอาจจะแบบเออฉันไม่เคยไปไหนเลยฉันอยู่ทำงานแต่บ้าน วิธีการแก้ง่ายๆเลยอยากจะให้มีโชคใช่ไหม บ้านตัวเอง ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนิดนึง และปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยตรงเนี้ย ให้เจาะจงไปในทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่จะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภให้กับคนที่เกิดปีวอก แล้วไปดูนะครับว่าบ้านของตัวเองเนี่ยมีใครที่อายุมากที่สุด เอาเลขบัตรประชาชนเขาไปแทงซะ อ่า อันเนี้ยจะเกิดโชคเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยคนปีระกาคนปีระกาปีนี้อาจจะมีไม่ได้มีโชคนะครับแต่จะมีการเดินทางไกล ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน อ่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะนะหรือบางคนอาจจะแบบโอ้ยมันมีปัญหาเยอะเหลือเกิน ไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนซะ ดวงและธาตุหรือเขาเรียกว่าพลังงานธรรมชาติพลังชีต่างๆจะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิในร่างกายของคุณปรับเปลี่ยนในเรื่องของดวงชะตาของคุณทำให้มันดีขึ้น นะครับสำหรับคนปีจอ เจาะจงก่อนนะอย่าไปรับปากใครซีซัว นะแล้วก็อย่าไปไป เซ็นสัญญาไปเป็นคู่ค้ำประกันอะไรแทนใครมันจะไม่ดีเพราะว่าจะมีเกี่ยวเรื่องของคดีความขึ้นลงขึ้นศาลต่างๆแล้วก็คำพูดเนี่ยถ้าพูดไปแล้วแล้วทำไม่ได้อย่าไปพูด อ่าคือ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็คือลงมือให้เต็มที่แต่ส่วนในเรื่องของโชคลาภสวดมนต์บ่อยๆครับสวดมนต์บ่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก หาขันน้ำมนต์มา หยดเทียนอยากจะรู้ใช่ไหมตัวเลขอะไร นั่งหยดตรงหน้าพระของตัวเองเนี่ยแหละนั่งหยดลงไป แต่ต้องบอกว่าต้องเป็นข้างขึ้นเท่านั้นนะ อ่าข้างขึ้นและมองเห็นตัวเลขอะไรไม่ต้องไปกลับซื้อเลย นะครับอันเนี้ยได้โชคนะครับแต่บางคนแบบก็ทำแล้วทำไมไม่ได้โชคอ่ะบุญบารมีบางคนมันไม่เท่ากัน อ่าฉะนั้นมันก็ต้องดูด้วยว่าเอ่อเราทำบุญบ่อยไหมเราทำทานบ่อยไหมเราเอ่อมีการทำบุญแบบต่อเนื่องหรือเปล่าพวกนี้มันมีทั้งบุญมีทั้งบารมีเพราะว่าบุญบารมีตรงเนี้ยมันส่งเสริมได้ทั้งตัวเราและส่งเสริมได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเรือนของเราเขาอาจจะนำพาโชคลาภมาให้กับเราก็ได้นะครับอ่า อันนี้ก็คือสำหรับคนที่เกิดปีจอนะครับต่อมาคนที่เกิดปีกุล คนที่เกิดปีกุล จะได้ทรัพย์สินมรดกต่างๆนะครับได้ทรัพย์สินมรดกต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือจากบางคนบางคนคือแบบเจอคนที่แบบไม่รู้จัก แต่ เขาชี้นำเขาชี้ทางว่าเนี่ยไปขายตรงนี้นะเนี่ยเอ่อเอางานตัวนี้ให้เอาไปทำให้จบและเดี๋ยวแบ่งเงินให้จะเป็นลักษณะนี้นะครับฉะนั้นโชคลาภของคนที่เกิดปีกุลเนี่ยจะได้จากการที่ลงมือทำ นะครับ เสร็จเรียบร้อยคนที่เกิดปีชวดนะครับคนที่เกิดปีชวดไม่ได้มีอะไรมากเลยคนที่เกิดปีชวดต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็มีคนกราบไหว้เยอะๆแล้วก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่ แต่ก่อนที่จะเสี่ยงลอตเตอรี่ ไป ทำบุญปล่อยปลาทำบุญปล่อยสัตว์ซะหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะแบบปล่อยปลาเอ่ยปล่อย เต่าเอ่ยไอหอยขมเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับก็คือทำบุญไปพอทำบุญไปเสร็จเรียบร้อยและหลังจากนั้นค่อยเสี่ยงลอตเตอรี่ และเอาลอตเตอรี่ตัวเนี้ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ เอาลอตเตอรี่ตัวเนี้ย บ้านใครบ้านไหนก็ตามที่ไหว้องค์พระพิฆเนศก็เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปฝากดวงไว้ที่ท่าน อ่าหรือบางคนคือแบบเอ้ยเรา เล่นหวยทุกวันเลยนะมีหวยออนไลน์นู่นนั่นนี่ ก็ขอท่าน นะครับขอว่าอ่าวันนี้พอได้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งบุญส่วนหนึ่งแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ให้กับท่านส่งเสริมบารมีให้กับท่านก็คือมีการเขาเรียกว่าต้องมีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับมีการเจรจาเกิดขึ้นมีการมีความเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าหนูต่างๆหรือมุสกะนะครับหรือว่าจะเป็นไฉสิงเอี๊ยะก็ได้เพราะว่าไฉสิงเอี๊ยะตัวแทนก็คือจะเป็น อย่างนี้ปี่เซียะอย่างนี้เป็นเทวรูปที่มีลักษณะที่มีหางนะครับอันเนี้ยก็สามารถที่จะส่งเสริมเขาได้เหมือนกันนะครับอาจจะแบบบางคนคือเฮ้ยซื้อลอตเตอรี่มา ไม่รู้จะไว้ไหนไม่ได้ไหว้พระพิฆเนศไม่ได้ไหว้องค์ไฉสิงเอี๊ยะแต่บ้านตัวเองดันมี อะไรครับมีปี่เซียะ เอาลอตเตอรี่ตัวนี้ให้ปี่เซียะคาบไว้ หรือให้ห้ามเอาไว้ให้เหยียบไม่ดีนะครับให้คาบไว้ และก็สวด สวดง่ายๆชัมภาราจาเยนาเรสวาหา นะครับสวดจนถึงอายุของตัวเองนะครับหรือว่าเท่าอายุตัวเองอันนี้มีโอกาสเกิดโชคนะครับบางคนอาจจะแบบไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์แต่มีโอกาสดีๆเข้ามาจากการที่เราศรัทธาและเราเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็คือคนที่เกิดปีฉลู ปีฉลูจริงๆแล้วเนี่ยตามโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ใหญ่นะครับแล้วก็ต้องไปทำบุญอะไรใหญ่ๆถึงจะมีโชคเข้ามานะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราไปทำบุญที่นี่อ่าไปทำบุญที่นี่จัดผ้าป่าเอ้ยกฐินเอ้ยนู่นนั่นนี่นะหรือว่าไปถวายซองและตัวเลขแบบเอ่อตอนนี้พระป่าของเราเนี่ยก็ตัวเลขอยู่ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เอาเลขตัวนี้ไปแทงซะ อ่าหรือแบบตอนนี้นะญาติโยมทั้งหลายบุญของเราตอนนี้มันก็มาได้ถึงขนาดนี้แล้วตัวเลขก็ประมาณนี้แล้วอ่ะก็เอาตัวเลขตัวนี้แหละครับไปแทงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการทำบุญหรือไปทำบุญอะไรใหญ่ๆก็จะได้โชคลาภมานะครับต่อมาสำหรับคนที่เกิดปีขาน ปีขานอย่างที่บอกว่ามันเป็นปีที่เหนื่อยหน่อย แต่ถ้าอยากจะมีโชคมีลาภ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำมาจากไม้ และต้อง เขาเรียกว่าขนาด สูงกว่าตัวคน นะครับทำจากไม้ ไหว้ด้วยไม้หอมหรือไหว้ด้วยของหอมต่างๆนะครับและหลังจากนั้นให้ทำบุญบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการช่วยเหลือเด็กก็ดีการช่วยเหลือคนพิการก็ดีการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าผู้สูงอายุก็ดีช่วยก่อนและหลังจากนั้นถัดจากนั้นไปอีกประมาณสองอาทิตย์และหลังจากนั้นคุณค่อยไปเสี่ยงโชค อันนี้ถึงจะมีโชคมีลาภเข้ามาและ ถ้าสำหรับใครไม่มีเวลาไม่ว่างนะครับอาจจะทำบุญออนไลน์ก็ได้อันนั้นสุดแล้วแต่แต่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณดูเวลานิดนึงว่า ทำบุญโดยที่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจเออรอสิบแปดนาทีแล้วค่อยทำไม่ใช่นะแบบเห็นปั๊บเอออยากจะทำบุญอ่ะทำไปเลยและหลังจากนั้นก็ไปดูเวลา ไปดูนาฬิกาว่ามันกี่โมงแล้วแล้วเอาเลขนั้นนะครับไปเสี่ยงโชค อ่าต่อมาสุดท้ายนะครับก็คือปีเถาะ ปีเถาะถ้าอยากจะให้มีโชคมีลาภ ดูแลคู่ครองดีๆ อ่า พาแฟนไปกินข้าววันนี้จัดให้โรแมนติกนิดนึงจากตอนแรกเราเป็นคนที่แบบไม่มีความโรแมนติกเลยพาแฟนไปกินข้าวพาแฟนไปเดินเล่นพาพาแฟนไปทำบุญอ่าพาแฟนไปนู่นนั่นนี่คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคเข้ามาแล้วก็เขาเรียกว่า โชคตัวเนี้ยมันจะเป็นโชคที่ต่อเนื่องถ้าคุณดูแลแฟนคุณดีนะครับมันอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแลแฟนดีคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบต่อเนื่อง